ครั้งแรกอะที่แบบ รู้สึกว่าตัวเองแบบ อบอุ่นเดี๋ยว พี่จะลองกลับไปคุยกับน้องดูว่าอาจจะผัดกันมาดูถ้าเกิดใครมาบ่อยได้ก็มาอย่างพี่เองก็ติดขายของน้องก็ติดขายของก็อาจจะผัดกันมา
มันไกลพอสมควรเหมือนกันเนาะ
มันไกลเพราะหนึ่งมันมีค่าใช้จ่ายค่าน้ำมันรถด้วยแล้ว แฟนพี่อาร์ตก็ต้องทำงานเหมือนกันพี่เองพี่ก็ต้องทำงานมันเหมือนต่างคนก็ต้องใช้ชีวิตของตัวเองทำงาน แต่พี่ก็พยายามจะมาให้ได้ แต่คิดว่ามาแต่ถ้าไม่ได้มาก็อาจต้องได้โทรคุยบ่อยหน่อย
อืมๆๆๆ
อย่างน้อยต่อไปเนี้ยพี่มีใจแล้วก็ดีใจแล้วที่แบบ ไม่ว่าปัญหาข้างหน้าของพี่มันอาจจะเจออะไรมาหรือร้ายแรงไงหน่อยน้อยพี่ มี safe zone
อ๋อ
พี่คิดว่ามันดีที่มีเขา
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้